ภารกิจบุกมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกับการรับสมัครรอดอในมื้อนี้ส่วนใหญ่ก็สิเป็นโรงเรียนลือคำหาโรงเรียนวิจิตตาและโรงเรียนสำโรงมอุบลปีนี้มีผู้หนึ่งเริ่มต้นเหมือนเดิมกับการสาธิตท่าที่ถูกต้องและตามมาด้วยการตรวจร่างกายของทั้งเด็กผู้ชายและผู้หญิงเป็นการตรวจสรีระร่างกายผู้ที่มีโรคขัดต่อการรับสมัครรวมถึงน้ำหนักส่วนสูงค่าดัชนีมวลกายที่เกินมาตรฐานเพื่อไว้เป็นความรู้โรงเรียนอื่นนะคะ
ส่วน โรงเรียน ม เป็น หรือ รวม และ เพื่อ
ขอขอบคุณผู้ซอยประจำสถานีในมื้อนี้มีอยู่ทั้งเบิดสี่คน
มี
เป็นเด็กรอดออยู่มอุบลทั้งเบิดเลยและนี่เป็นสถานีลุกนั่งและดันพื้นไปเห็นผู้หมวด
และ เพิ่งสึกมาเหรอคะ
นี่เป็นกลุ่มเด็กๆที่รอทำการทดสอบงวกมาทางผีแนมเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเอินเหมือนผมเคยเห็นคลิปครูเลยค่ะกลุ่มนี้แม่นเด็กโรงเรียนบ้านสำโรงหรือเปล่าถ้าจำผิดขอโทษเด้อสถานีต่อไปเป็นสถานีแลน
ว่าถามผมหน่อย
พู้นน่ะชินจังได้กินข้าวก่อนหมู่นี่เป็นบรรยากาศทางเดินไปสถานีแลนอุณหภูมิมื้อนี้สามสิบสี่องศาแต่ก็มีลมบ้างเด็กๆจะทำการแล่นระยะทางแปดร้อยเมตร แต่ก็มีจุดปฐมพยา